ชาวชุมชนวัดในสองวิหาร พร้อมใจเข้าวัดทำบุญตักบาตรดอกไม้ ถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันเข้าพรรษาประจำปี สองห้าหกเจ็ด คณะสงฆ์วัดในสองวิหาร โดยพระครูปลัดไพโรจน์ กตสาโร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดในสองวิหารประธานดำเนินงาน จัดพิธีทำบุญตักบาตรดอกไม้ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์วัดในสองวิหาร เนื่องในวันเข้าพรรษาประจำปี สองห้าหกเจ็ด ณ ศาลาการเปรียญวัดในสองวิหาร ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีอุบาสกอุบาสิกาและพุทธศาสนิกชนชาวชุมชนวัดในสองวิหาร และชุมชนใกล้เคียง ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรดอกไม้เข้าพรรษา เพื่อให้พระสงฆ์นำไปทำสามิจิกรรม อธิษฐานจำพรรษา และนำไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดในสองวิหาร ประเพณีตักบาตรดอกไม้เข้าพรรษาเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาทางวัดในสองวิหารได้จัดเป็นประจำทุกปีโดยเมื่อถึงวันเข้าพรรษาซึ่งตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ชาวบ้านจะเก็บดอกบัวดอกมะลิดอกเข็มดอกเข้าพรรษาดอกพุทธรักษาและดอกไม้อื่นๆที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาจัดรวมกับธูปเทียนเพื่อตักบาตรถวายพระ หลังจากนั้นพระภิกษุสงฆ์จะนำดอกไม้เข้าพรรษาไปสักการะในโบสถ์ซึ่งเชื่อกันว่าจะส่งผลบุญให้ผู้ทำบุญตักบาตรได้ขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
เจริญพร ท่าน พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระครูปลัดไพโรจน์กตสาโร ผู้ช่วยเจ้าวาด วัดในสองวิหาร มีความ ชื่นชม และมีความ ปีติที่วันนี้ พุทธศาสนิกชนญาติโยมทั้งจตุรทิศคือสี่ทิศ ได้มาทำบุญตักบาตรดอกไม้ การตักบาตรดอกไม้นั้นวัดในสองวิหาร ได้ทำมาเป็นประจำทุกปี ตั้งแต่อดีตบุรพาจารย์จนกระทั่งปัจจุบันนี้ นะก็เพื่อที่จะสืบสาน การตักบาตรดอกไม้ ให้พระสงฆ์เนี่ยนำดอกไม้ธูปเทียนที่ผู้มีศรัทธาคือทายกทายิกาหรือว่า ศรัทธาญาติโยม นะที่นำดอกไม้มาถวาย นำดอกไม้ไปทำสามิจิกรรม ในการขอขมาลาโทษในอุโบสถเป็นประเพณี ก็เป็นประเพณีที่ดีนะวันนี้โยมมาเยอะตั้งแต่ตอนเช้า วันเข้าพรรษา และเดี๋ยวเสร็จตรงนี้อาตมาภาพก็จะได้ไป ทำการปวารณาตนเข้าพรรษา นะก็ขอโมทนาสาธุทุกท่าน ให้สุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัยรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานทุกๆท่านเทอญ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย